นี้ไม่น่า แสนเขื่อนเหรอทำไมงายาวจังอะแต่งาคือเป็นรอยอย่างเงี้ยคล้ายแสนเขื่อนมากเลยแต่เดี๋ยวถามก่อน
งาตีบด้วยนะ
เออ
โอเคตอนนี้พ่อบุญมีแล้วข้างตรงนั้นคือใครเอ่ย
ตรงนั้นคือสุพรรณเคนครับผม
อ๋อสุพรรณเคน
ใครที่ไม่เคยเห็นหนุ่มหล่อสุพรรณเคนหลายๆคนบอกว่าชื่อเพราะจังเลยค่ะอยากเห็น
นี่สุพรรณ ฉีดยาแล้วยัดยาแล้วอันนี้หมอบอกว่าไปได้เลยสุพรรณเคน
เรียบร้อยเจาะเลือดแล้วแน่เชือกนี้ชื่ออะไรคะ
พายเต๋า
อ๋อพี่เต๋า
อ๋อพี่เต๋า
อ๋ออุ้มบุญ พลายเต๋าอุ้มบุญ
นุกจอดรถนี่เลยกันนุก
นุกพี่นุกจอดรถแบบโอ้โหลูกฉันเสียวแทนมากเลยตอนนี้พี่เต๋าดูนี้ตัวเล็กจังเลย
ไม่เล็กดิ
พี่เต๋าสมชาย
อันนั้นพายถ่าง
พายถ่างครับผมไปจอดตั้งในก่อนเลยค่ะ
เขารถใหม่กัน
กันนะมันเคยหันหน้าเตี่ย
แม่เขาคิดว่าเป็นช้างทั่วไปแหละ
อันนั้นน่าจะน้อยคูณนะถ้าจำไม่ผิด
พี่นมขี่
พี่นมขี่น่าจะน้อยคูณนะ ออกไปเลยวะ ออกไปจะได้ออกกระจังนะตั้งนั้นสวัสดีครับโอ้โหหันกล้องเลยลูกแหละ
สวัสดีครับอ๋อ
อ๋ออาหารอยู่ในเป้จ้าเรื่องของเรื่อง นั่นนั่นนั่นกับเขาไหลออกอ่ะ โอ๊ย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 จะให้เอาไปไหน
รถหมอเยี่ยม